พระพุทธเจ้าเปิดโลกโมเปิดบารมีพุทธปิโชอบดีให้ลูกร่ำรวยปัดเป่าความจนให้พ้นดวงสวยศัตรูมหมดมวยสิ้นมรณา mm hmm. เปิดโลกเปิดจิตครอบจากกวานอำนาจลังภัยาันผู้คนเมตตาเดินดงแดนไกลขอองาศาสดาจงช่วยคำจุน